สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ามื้อนี้ช่องบ้านไร่ชัยชาเนาะจ้าพามาเบิ่งบรรยากาศอ่าอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะจ้าเป็นงานประกวดโคเอ่อบุรีรัมย์บราห์มันคลาสสิกโชว์ครั้งที่หกเนาะจ้าอ่านี่มาชมภาพบรรยากาศเนาะจ้าเพิ่นจัดงานเพิ่นก็จัดสามมื้อเนาะจ้าวันที่สิบหกถึงวันที่สิบแปดธันวาเนาะจ้าอ่าอันนี้ก็คือวันที่สิบหกเนาะจ้าเป็นมื้อแรกของการจัดงานเนาะเราก็พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้า อ่าก็สิมีหม้องจำหน่ายน้ำเชื้อเนาะจ้าเพิ่นก็เอาอ่าน้ำเชื้องัวมาจำหน่ายหลายหม้องเด้อจ้าหลายหลายฟาร์มเลยจ้าเข้ามาในนี้เนาะจ้าก็สิมีงานประกวดโคเนาะจ้าเอ่อนี่จ้าพวกอุปกรณ์อิหยังต่างๆเนาะจ้าซองงัวจั่งซี้เนาะก็มีเนาะจ้าพวกซองพวกอ่าเชือกถักที่ว่าใส่ฟางน่ะจ้ะให้งัวแขวนให้งัวก็มีเนาะจ้า ถังน้ำเชื้อต่างๆนานาจ้ะมีเบิดเนาะไนโตรเจนเหลวจั่งซี้เนาะจ้ะก็มีเนาะจ้ะมีทุกทุกทุกอย่างเลยเนาะที่เกี่ยวกับงัวน่ะจ้ะก็เข้ามาเบิ่งพ่อพันธุ์งัวเนาะจ้ะมีพ่อพันธุ์งัวดังๆหลายตัวเลยจ้ะที่เพิ่นนำมาโชว์มื้อนี้เนาะจ้ะแล้วก็น้ำเชื้องัวก็มาเลือกหากันเบิ่งเนาะจ้ะมีหลายพ่อพันธุ์เลยจ้ะอันนี้พามาเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะจ้ะในงานยางัวก็มีจ้ะผู้ใดอยากได้ยางัวก็มาเบิ่งเอาเด้อจ้านี่ก็สิมาเบิ่งพ่อพันธุ์งัวนะจ้ะพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์งัวเนาะอันนี้คือพามาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆเนาะจ้ะของมื้อแรกวันที่สิบหกเนาะจ้ะเบิ่งไปนำกันนี่แหละจ้านี่เนาะจ้าก็สิมีงัวเอ่อคนก็มาเบิ่งหลายอยู่เนาะจ้ามื้อนี้อันนี้สิเป็นบีฟบีฟมาสเตอร์เนาะจ้ะจักแม่นเพิ่นชื่อว่าอิหยังดอกจ้าอันนี้เพิ่นอาบน้ำเราแต่แล้วจ้านี่เป็นตาฮักเป็นตาซังคักจ้ะเออมิสเตอร์สมอ่าสมสำสันอะไรสักอย่างนี่ล่ะจ้ะเอิ้นบ่ถูกก็ขออภัยเด้อจ้ะบ่รู้จักคือกันนะจ้ะตัวนี้เพิ่นก็เอามาโชว์นะจ้ะจักเป็นฟาร์มใดเกาคางเพิ่นเล่นจ้ะเป็นตาฮักคักเป็นตาแพงคักนี่จ้ะพามาเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะจ้ะในงานเพิ่นก็จัดเป็นงานใหญ่อยู่เนาะจ้ะผู้ใดมีงัวเพิ่นก็เอามาประกวดนำเนาะจ้ะนี่ก็สิเป็นฟาร์มใหญ่ๆดังๆทั้งนั้นเนาะจ้ะอันนี้ ดี ซี พนมแลนด์เนาะจ้ะฟาร์มเพิ่นก็เอามาโชว์คือกันเนาะจ้ะอืมก็ไปเบิ่งเรื่อยๆจ้ะมีหลายฟาร์มเลยจ้ะมาเลือกหามาเบิ่งกันเนาะมาเยี่ยมชมเบิ่งกันเนาะจ้ะ เบิ่งเด้อจ้า พ่อพันธุ์ตัวนี้ตัวใหญ่คัก ลุกปานใดก็ลุกบ่ขึ้น เห็นกุมลุกอยู่แต่โดนโดนพู้นล่ะจ้า มาลุ้นมาเอาใจช่วยเพิ่นเนาะจ้า ว่าเพิ่นสิลุกได้บ่ เอาลุก เอา เอา โอ้ยเนาะ แต่ลิโตน ช่องนอนก็แคบแคบจ้า ลุกบ่ขึ้น โตก็โตบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่กว่าควายจ้า ใหญ่แรง ว่าแม่นช้าง เอา ลุกได้บ่ เอา เอาลุกลุกลุก เอา โอ้ย ลุกบ่ขึ้น อันนี้จ้า โอ้ ลุกขึ้นแล้ว อันนี้เป็นบีทมาสเตอร์จ้า ตัวบักใหญ่เลย เบิ่งโตเพิ่นเด้อจ้า บักอย่างใหญ่เลยจ้า ตัวนี้ก็เป็นอีกพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเนาะจ้า ของพรชัยฟาร์ม มิสเตอร์อเมริกาเจ็ดแปดหนึ่งเนาะจ้า จ้า พามาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ อันนี้เราก็ย่างมาเรื่อยเรื่อยเนาะจ้า มันก็มีหลายอีหลีเนาะ ย่างบ่ทั่วบ่ถึงดอกจ้า ไปเบิ่งไปเรื่อยเรื่อยล่ะจ้า จักฟาร์มใดเป็นฟาร์มใดล่ะจ้า มาเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากมาเลาะงานเนาะจ้า มาเบิ่งพ่อพันธุ์งัวหลายหลายโตจ้า พ่อพันธุ์งัวมีดังดังใหญ่ใหญ่เนาะ อันนี้โลโจจ้า อันนี้เพิ่งผสมไปเมื่อวานนี้เนาะ วี แอล โลโจจ้า ตัวนี้ก็งามอยู่จ้า นี่ล่ะจ้า ผู้ใดอยากมาเบิ่งชมตัวจริงเนาะ พ่อพันธุ์งัว อันนี้ วี แอล โลโจเนาะจ้า ก็มาเบิ่งกันได้เนาะจ้าเนาะ ที่งานบุรีรัมย์จ้า งานประกวดโคบุรีรัมย์ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยจ้า บ้านไร่ชัยชาญจ้า อันนี้ฟาร์มต้นท่อน ต้นท่อนฟาร์มอยู่ยโสธรจ้า อยู่ในเมืองยโสจ้า ฟาร์ม ก็มีหลายฟาร์มเนาะจ้ะ เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะ หลายคักจ้ะ จักสิถ่ายช่องใดแหน่เนาะ มันมีให้ให้ย่างหลายช่องเลยจ้ะ อันนี้ซิโก้ฟาร์ม อ่า ย่างมาตรงนี้สิมาพ้อ อั่น สามเอแลนด์เนาะจ้ะ สามเอแลนด์นี่สิแม่นฟาร์มอยู่เลิงนกทาเนาะจ้ะ อยู่บ้านเจ้าของคลิปนี่ล่ะเนาะ เลิงนกทานี่ล่ะ สามเอแลนด์เนาะจ้ะ เพิ่นก็เอาวัวมาโชว์เนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแหน่เด้อจ้าเด้อ ช่องบ้านไร่ชัยชาญจ้า มีหยังสิให้สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะจ้า อันนี้เป็นวันที่สิบหกธันวาเนาะจ้ะ สองห้าหกห้าเนาะจ้ะ จ้า ย่างเบิ่งกันต่อเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็น อั่น คุ้นคุ้นเนาะจ้ะ ลอมเนอร์ นี่จ้ะ ลอมเนอร์สโมกเนาะจ้ะ อันนี้ผสมไปแล้วเนาะ ลอมเนอร์สโมกนี่ ผสมแล้วกับงัวอยากได้อยากได้จ้ะ แต่ว่ามันบ่ติดให้ จักแม่นพ่อพันธุ์เพิ่นอยู่ไสล่ะจ้ะ เห็นแต่ชื่อฟาร์ม